มีงานแบบจริงจังงานแบบซีเรียสมาให้ทำละพวกเนี้ยตัวเรามันจะเกิดความมั่นคงเสถียรภาพบางอย่างพบจุดยืนของตัวเองอะไรก็ตามแต่ถ้ามันยังล่าช้ายังยืดเยื้อยังอะไรเนี่ยจบเดือนนี้พอย้ายปุ๊บมั่นคงเลยถ้าใครที่ดูคลิปนี้แล้วยังอยู่ที่เดิมเหมือนที่เคยอยู่มาเมื่อปีที่แล้ว รีบออกจากที่ที่มึงดูคลิปนี้เดี๋ยวนี้ สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกันอีกครั้งนะครับกับช่อง HORAWEALTH นะครับผม HORAWEALTH คลิปนี้มาพบกันกับดวงชาวลัคนาราศีพิจิกประจำเดือนมิถุนายนสองห้าหกแปดนี้นะครับผมอ้าวเราเลยเดือนพฤษภาหกแปดปรากฏการณ์ดาวใหญ่สามดวงย้ายพร้อมกันในเดือนเดียวมาเรียบร้อยแล้วนะครับในเดือนมิถุนายนเนี่ยมันจะเป็นช่วงที่ดาวใหญ่ทั้งสามดวงรวมถึงดาวอื่นๆอีกหลายดวง จะส่งผล รุนแรงเกือบครบทุกดวง อ่าเขาเรียกว่า spark สัมพันธ์กันมากแบบว่าคล้องจองเป็นเหมือนเหมือนเป็นเหมือนเก้าอี้ดนตรีเลย เป็นเหมือนอะไรนะอุปอุปกรณ์ซ่อมเสียงอ่ะที่มันมันสั่นทีนึงแล้วมัน เป็นเป็นลูกโซ่อะไรอย่างเงี้ยอ่าอะไรแบบเนี้ยนะครับผม ซึ่งทำให้ความหมายของดาวหลายดวงทำนายง่ายเพราะมันมันเหมือนกับว่าตรงนี้เป็นเหตุของอันนี้เหมือนทางธรรมะเรียกอิทัปปัจจยตา เออเพราะมีอันนี้เป็นเหตุปัจจัยเลยเกิดอันนี้ขึ้นแล้วก็เกิดอันนี้ขึ้น A นำไปสู่ B B นำไปสู่ C อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมซึ่งมันจะเกิดผลกับทุกราศีเพียงแต่ว่าแต่ละราศีเกิดผลไม่เหมือนกันนะครับเดี๋ยวมาดูว่ามิถุนายนพิจิกจะโดดเด่นเรื่องอะไรนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง HORAWEALTH ด้วยนะครับใครกดไลค์ขอให้รวยใครกดแชร์ขอให้เฮงใครกดติดตามขอให้สมหวังทุกประการและใครกด Super Thanks รูปหัวใจตัว S ดอลลาร์ด้านล่างนะครับผมอ่าเป็นน้ำร้อนน้ำชาให้กับช่องนะ ก็ขอให้ถูกลอตเตอรี่ทุกงวดนับตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไปได้เลยนะครับผมอ่าหัวข้อแรกภาพรวมนะครับผม ภาพรวมเนี่ยคือเดือนนี้มันจะมีงานแบบจริงจังงานแบบซีเรียสมาให้ทำละ นะครับผมดาวประจำตัวคือดาวอังคารโคจรเข้าภพกัมมะละ และเล็งกับราหูที่ภพพันธุ อ่าช่วงเนี้ยตัวเรามันจะเกิดความมั่นคงเสถียรภาพบางอย่าง รู้สึกเหมือนอ่า เจอที่ยืนบนโลกใบเนี้ยอ่าเขาเรียกว่าไงพบจุดพบจุดยืนของตัวเองอ่าพบจุดที่เราจะตั้งหลักเริ่มต้น ตั้งหลักปักฐานมันเหมือนกับอ่ารู้ที่รู้ทางตัวเองแล้วเออกูต้องมาทางนี้นะ อ่ามันเริ่มมันเริ่มมีความพลาวขึ้น อ่าที่ผ่านมามันเป๋อยู่แม่ง วนเวียนเล่ร่อนเป็นสามหกเป็นอะไรก็ไม่รู้คือที่ผ่านมามันงงกับชีวิตนึกออกปะเออแต่ตอนเนี้ยมันจะแบบว่าพราวขึ้นตั้งตั้งมั่นได้ภาษาอังกฤษเรียกว่า grounding ได้นะครับผมแต่ว่ามันก็ยังเป็นช่วงที่ว่ายังจับอันนั้นมาชนอันนี้เหมือนจับแพะชนแกะอยู่นะอ่ามันมีอะไรให้ทำหลายอย่างแต่ด้วยความที่ดาวอังคารตัวเองมันเล็งกับราหูเนี่ย มันทำให้ภพพันธุถูกกระตุ้นแบบเต็มพิกัดจากดาวคู่ธาตุลม อ่าแสดงว่าอะไรใครดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องบ้าน เรื่องรถเรื่องร้านเรื่องที่อยู่อาศัยสำนักงานตึกรามอาคารต่างๆอยู่เนี่ย แล้วมันกำลังไม่มันมันยังไม่เสร็จสิ้นสักทีมันยังมันยังไม่ได้บทสรุปหรือมันยังต้องรออยู่หรือมันยังช้าอยู่หรือมันยังไม่เสร็จอะไรหลังจากหกมิถุนายนเป็นต้นไปพอดาวอังคารมากระตุ้นปุ๊บ เรื่องบ้านเรื่องรถเรื่องที่อยู่เรื่องอะไรจะเรียบร้อย เรียบร้อยก็คือว่าถ้าคุณเป็นคนขายก็คือคนซื้อเขาก็จะดำเนินเรื่องซื้อแบบเรียบร้อยเขาก็จะกู้แบงค์ผ่านเขาก็จะไปจัดการกับกรมที่ดินได้อะไรก็ตามแต่แต่ถ้าคุณเป็นคนซื้อ ถ้าคนถ้าคุณกู้แบงค์อยู่มันก็จะผ่านเดือนนี้ หรือถ้ามันไม่ผ่านมันก็จะมีช่องทางอื่นให้มึงต้องผ่านกู้แบงค์ไม่ได้ก็ต้องไปซื้อแบบผ่อนตรงกับโครงการอะไรอย่างเงี้ย นะหรือถ้าดีลกันเรียบร้อยแล้วแต่มันยังติดว่าเงินยังไม่พอค่าดาวเดี๋ยวก็จะมีคนช่วยให้มึงได้ดาว เอออะไรก็ตามแต่ถ้ามันยังล่าช้ายังยืดเยื้อยังอะไรเนี่ยจบเดือนนี้แคปเจอร์ นะครับผมถ้าเกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับที่อยู่เกี่ยวกับรถนะจบเดือนนี้จบแบบลงตัวด้วยนะ จบแบบมั่นคงมากๆสำหรับพิจิกเพราะดาวดีมากๆอ่าเพียงแต่ว่าดาวนี้มันจะมีติดปัญหานิดหน่อยคือมันมีดาวศุกร์อยู่ภพอริ และก็ดาวหลายดวงอยู่มรณะ อ่ามันก็จะเป็นช่วงที่เหมือนกับว่าต้องโยกย้ายพลุงพลังนิดนึง อ่าในเรื่องอื่นๆก็คือเรื่องบ้านเรื่องที่อยู่โอเคแต่เรื่องอื่นๆเนี่ยดูท่าทางยังงงๆอยู่ ยังหัวหมุนอยู่แล้วก็ดาวศุกร์มันก็แปลว่าความสุขเนาะพอติดภพอริเดือนนี้เลยเสพสุขไม่ค่อยถนัด จะไปลงอ่างอ่างก็ปิดอะไรสมมุติสมมุติ คือมันจะเสพสุขไม่ค่อยถนัดอยากกินข้าวหมูกรอบหมูกรอบหมดอะไร เหลือแต่ข้าวมันไก่ เนี่ยมันจะเสพสุขไม่ค่อยถนัดมันจะติดแค่นี้แหละแต่อย่างอื่นดีนะครับผมไม่ได้มีอะไรมากมายแล้วก็ดาวรวมกันในภพมรณะก็คือว่าถ้าคุณทำงานที่เกี่ยวกับความหมายของคำว่ามรณะแล้วมันจะดี มันจะเป็นราชาโชค ความหมายของภพมรณะมีอะไรบ้าง ทำงานเกี่ยวข้องกับความตาย ประกันชีวิตเนี่ยสมมุติ ขายโลงศพ ขายยาไม่ใช่ยาบ้านะ ขายยารักษาโรคเกี่ยวข้องกับความเจ็บความป่วย อ่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมหรือถ้าโยกย้ายเปลี่ยนแปลงมรณะมันต้องโยกย้ายไงมันอยู่กับที่ไม่ได้ อ่าทำตัวละหกละเหเล่ร่อนอ่าทำตัวเหมือนคนไร้บ้าน อะไรอย่างเงี้ยแล้วมันจะดีกับชีวิตนะครับผมในเดือนนี้ ครับผมโอเคเดี๋ยวค่อยมาแบ่งแยกกันเป็นหัวข้อนะครับอ่าเรื่องธุรกิจการงานเรื่องเงินแล้วก็เรื่องความรักนะครับผม แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งเรื่องข้อควรรู้หรือข้อควรระวังนะครับอ่าเดี๋ยวมาแยกเป็นหัวข้อกัน อ่าหัวข้อแรกนะครับธุรกิจการงานนะครับผมธุรกิจการงานสนับสนุนรายการโดยคอร์สเลขเจ็ดตัวเก้าฐานหรือเรียกว่าวิชามหาสัตตเลขนะครับผมบางคนก็พูดติดปากว่าคอร์สเลขเจ็ดฐานอะไรเงี้ย ก็คือเจ็ดตัวเก้าฐานแต่ว่าพูดผิดเป็นเจ็ดฐานนะครับผม จริงๆก็มีสี่ฐานกับเก้าฐานนะเก้าฐานมันเป็นความละเอียดที่มากกว่าสี่ฐานลงไปอีกนะครับผมแต่สี่ฐานเป็นพื้นฐานที่เราต้องรู้ก่อน นะครับผมข้อดีของวิชานี้คือมันเริ่มต้นง่ายมาก เออแค่คุณรู้ว่าคุณเกิดวันจันทร์เดือนกรกฎาคมปีมะเสงดูดวงได้แล้วยี่สิบเอ็ดเรื่อง เรื่องที่จะดูมากกว่าโหราศาสตร์ด้วยโหราศาสตร์มีสิบสองเรื่องแต่เลขเจ็ดตัวมียี่สิบเอ็ดเรื่องแบ่งเป็นฐานวันเจ็ดเรื่องฐานเดือนเจ็ดเรื่องฐานปีเจ็ดเรื่องรวมเป็นยี่สิบเอ็ดเรื่องเห็นไหมมันง่ายสมมติคุณรู้ว่าเกิดวันจันทร์ คุณก็เอาเลขสองมาตั้งที่ฐานแรกแล้วก็เรียงไปจนถึงเลขเจ็ดแต่พอเจ็ดเจ็ดหมดแล้วไม่มีแปดนะมันเจ็ดตัวไงก็เปลี่ยนจากเจ็ดเป็นหนึ่งอย่างเงี้ย หรือถ้าเกิดวันอาทิตย์ก็เรียงไปเลยหนึ่งถึงเจ็ดจบแถวหนึ่งละอย่างเงี้ยมันมันเลยดูดวงง่ายนะครับผมแล้วก็ คุณสามารถต่อยอดวิชานี้ไปสู่วิชาสมพงษ์คู่ได้ คือเอาดวงเรากับดวงคู่ครองหรือหุ้นส่วนมาบวกผสมกันเขาเรียกว่าดวงผสม ออกมาเป็นดวงที่สาม และก็จะรู้ได้ทันทีว่าเสริมกันเรื่องอะไรขัดแย้งกันเรื่องอะไร เราควรจะเปิดร้านอาหารด้วยกันแต่อย่าเปิดร้านกาแฟอะไรอย่างเงี้ยมันจะรู้แบบนี้นะครับแล้วก็สามารถดูฤกษ์ส่วนตัวได้ เอาวันเดือนปีเกิดเราไปบวกกับวันเดือนปีเกิดที่เราจะไปสัมภาษณ์งาน จะไปเปิดร้านใหม่หรือทำสิ่งสำคัญ อ่าเอามาผสมรวมกัน มันก็จะออกมาเป็นดวงที่สาม ก็เรียกว่าดวงฤกษ์นั่นแหละแต่เป็นฤกษ์ส่วนตัว นะครับผมอะไรอย่างเงี้ยคือมันต่อยอดมันมันมีลูกเล่นมีแท็กติกต่อยอดไปทางนู้นทางนี้ได้เยอะนะครับหรือเวลามีคนโทรมาเนี่ยเราเราดูรู้เลยว่ามันโทรมาเพราะอะไรเหมือนมีตาทิพย์เลยนะ อ่าอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าจับยามอย่างเงี้ย เนี่ยพอเขาพูดยังไงพอรู้แค่เรื่องเลขเจ็ดตัวอย่างเดียวเนี่ยมันต่อยอดไปเรื่องอื่นได้เขาเรียกว่าต่อยอดอ่าเรียกว่าต่อยอดเหมือนพอเรารู้กอไก่ถึงฮอนกฮูกได้มึงแค่จะต่อยอดไปเป็นนักเขียนนักแปลนักอ่านวรรณกรรมนวนิยาย อะไรได้หมดนึกออกไหมเออแต่ถ้ามึงไม่รู้กอไก่ถึงฮอนกยูกมึงก็ไม่รู้จะไปทางอื่นยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมประมาณนี้ถ้าสนใจก็ติดต่อมาได้ ไลน์ ไอ ดี เอ็น ไอ ซี สามหกสามหก ที่ขึ้นไว้นี้เลยนะครับเรื่องธุรกิจการงานนะครับหลังกลางเดือนเป็นต้นไปนะครับพูดง่ายๆหลังหลังหวยออกงวดสิบหก หลังกลางเดือนเป็นต้นไปดาวการงานคือดาวอาทิตย์ย้ายเข้าภพมรณะได้ตำแหน่งราชาโชคไปคู่กับดาวพฤหัสเป็นคู่มิตรใหญ่ด้วยนะแล้วคู่กับดาวพุธอีกคู่เด่นดังหนึ่งสี่ห้าเนี่ยมันเป็นเลขที่ทำให้คุณมีความสามารถอันทรงเกียรติด้านงานวิชาการงานบริหารงานความรู้การถ่ายทอดความรู้ต่างๆเพียงแต่มันเป็นเด่นในภพมรณะแปลว่าไงคุณต้องโยกย้ายต้องเปลี่ยนแปลง เช่นเป็นตาสีตาสาอยู่ที่หนึ่งแต่พอมึงย้ายปุ๊บมึงกลายเป็นผู้อำนวยการใหญ่โรงเรียนเลยสมมตินะ คือหนึ่งสี่ห้ามึงจะกลายเป็นผู้ทรงเกียรติ อ่าอารมณ์เหมือนนักปราชญ์เหมือนอ่ามึงจะดูดีปานนั้นนึกออกป่ะเพียงแต่มันไปดูดีในที่ที่มันไกลจากบ้านเกิดอ่าเช่นเกิดเกิดกรุงเทพเนี่ยมึงจะต้องไปได้ดีที่เชียงใหม่อย่างเงี้ย อ่ามันอยู่ที่เดิมไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยลักษณะดาวเป็นอย่างนี้พอย้ายปุ๊บมั่นคงเลย นอกจากมันจะได้เรื่องงานที่ดีในภพมรณะคือทางไกลแล้วเนี่ยมันยังทำมุมตีโกนกับราหูพูดง่ายๆการที่มึงอยู่กรุงเทพและย้ายไปเชียงใหม่เนี่ยไม่ได้ดีแค่เรื่องงานทำให้คุณได้รถได้บ้านด้วย เออเพราะมันไปเสริมดวงกับราหูอีกทีหนึ่งด้วยนี่มันส่งผลอะไรขนาดนี้นึกออกปะและตัวดาวเสาร์เองที่ย้ายเดือนที่แล้วเนี่ยมันก็แปลว่าสังคมใหม่ ด้วย คือทุกดาวมันบอกตรงกันว่ามึงอยู่กับที่ไม่ได้เลยถ้าใครที่ดูคลิปนี้แล้วยังอยู่ที่เดิมเหมือนที่เคยอยู่มาเมื่อปีที่แล้ว รีบออกจากที่ที่มึงดูคลิปนี้เดี๋ยวนี้ <laughs> อยู่ที่เดิมไม่ได้แล้วครับต้องเปลี่ยนอย่างเดียวแล้วจะเฮงแล้วจะปังโอเคหัวข้อต่อไปเรื่องการเงินนะครับผมเรื่องการเงินมีเกณฑ์ได้เงินจากความสูญเสีย capture อ่า ก็คือพูดง่ายๆมันมันมันแปลได้สองอย่างคือพูดง่ายๆมันจะเป็นเงินแบบไงเงินแนวแบบมรดกอย่างเงี้ยอ่าเงินประกันอย่างเงี้ยอ่า แน่นอนว่ามรดกกับเงินประกันไม่มีความสูญเสียมึงก็คงไม่ได้เงินประกัน มันจะต้องมีเหตุไม่ค่อยดีก่อนถึงจะได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ทีนี้ไอ้คำว่ามรณะเนี่ยมัน มันเล่นลิ้นเป็นคำว่าโยกย้ายได้ด้วยไง อ่าดังนั้นไอ้การที่มึงอยู่กรุงเทพและย้ายไปเชียงใหม่มันก็คือมรณะเหมือนกันก็คือไม่ต้องรอให้เกิดถึงขั้นสูญเสียก็ได้นึกออกไหมครับอ่าหรือบางคนก็คือเสียเงินไปก่อนเลยแล้วค่อยเกิดโชคลาภทีหลัง ไอ้คำว่าสูญเสียนี่ไม่ต้องฟังดูน่ากลัวเหมือนเสียชีวิตอะไรกันนะแค่เสียเงินนี่ก็เรียกว่าสูญเสียแล้ว หรือพูดได้ง่ายมันก็แปลว่าการลงทุนนั่นเองนึกออกปะมันคือรายจ่าย ซึ่งมนุษย์เราปกติมันไม่ค่อยอยากจะจ่ายกันมันจะคิดแต่จะเอาอย่างนี้นึกแต่ตอนนี้ถ้าเกิดคุณจ่ายไปก่อนเนี่ยอ่ามันอารมณ์เหมือนทำบุญแล้วได้ผลบุญนั่นแหละ อ่าใช่ไหมแต่ถ้าไม่ใช่ทำบุญก็คือลงทุน จ่ายไปก่อนพอจ่ายปุ๊บมันก็จะได้บางอย่างกลับมาเพราะลัคนาพิจิกเนี่ยมรณะมันบังคับให้ลาภะอยู่แล้ว อ่าเขาเรียกว่ามรณะลาภะจะมีสองราศีพฤษภกับพิจิก อ่าสองราศีเนี่ยเมื่อมรณะจะเกิดลาภะ นะครับอ่ามันจะเป็น feel feel นี้ก็คือเสียแล้วถึงจะได้ อ่าอะไรประมาณนี้มันจะมีเหตุว่าคุณอาจจะลงทุนเซ้งล้านนี่ต้องจ่ายก่อนเห็นไหมแต่ก็จะได้ล้านมาเป็นของตัวเอง คือถ้ามึงไม่เซ้งมึงก็ สมมุติว่าสมมุติว่าขายออนไลน์อยู่ไม่มีหลักแหล่งสักทีอ่ะนึกออกไหม เออยังวนเวียนเป็นอะไรก็ไม่รู้เนี่ย พอเซ้งร้านปุ๊บอ่ะคุณก็เริ่มมีหลักแหล่งที่ดูมั่นคงน่าเชื่อถืออย่างเงี้ยนะครับผม อ่าลักษณะประมาณนี้ ก็คือต้องโยกย้ายเปลี่ยนแปลงแล้วถึงจะดีนะครับผมอ่าหรือ มีเกณฑ์ได้เงินจาก อ่าอารมณ์เหมือนทำบุญลงศพทำบุญล้างป่าช้าหรือบรรพบุรุษที่เสียไปแล้วมาเข้าฝันบอกเลขอ่าอะไรอย่างเงี้ย พูดง่ายๆถ้าเกิดคุณทำบุญเหมือนกับทำให้บรรพบุรุษอ่าทำบุญให้ คนที่ตายแล้วอย่างเงี้ยอ่ามันก็เป็นสิ่งที่เราควรทำนะเพราะว่าเขาก็ต้องการบุญเนาะเราทำบุญเราอะไรเราอุทิศส่วนกุศลให้กับวิญญาณสัมภเวสีเล่ร่อนคนที่ตายแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับผม ที่เขาอ่าเขาจะได้มีแสงสว่างจากบุญของเราเพื่อไปสู่ภพภูมิที่ดีได้ ถ้าทำอย่างนี้ปุ๊บจะมีโชคลาภก้อนใหญ่อ่าอันนี้คือสิ่งที่พิจิกควรทำนะครับผม ต่อไปเรื่องความรักนะครับผมเรื่องความรักสนับสนุนรายการโดยเบอร์นี้เลยนะครับศูนย์ แปด สอง สาม หก ห้า สาม เก้า แปด แปดนะครับผมอ่า สามเก้าแปดแปดเนี่ยมันแปลว่าโชคลาภก้อนใหญ่เลยโดยตรงเลยแล้วก็โชคแบบหวยด้วยโชคแบบรวยแบบงงๆอ่ะอ่านะครับดีกว่าจนแบบมีสติ เก้าแปดแปดด้านท้ายเนี่ยแปลว่าได้รับความช่วยเหลือจากกลุ่มอีลิทไฮโซ หรือคนระดับสูงช่วงนี้พิจิกพึ่งตัวเองไม่ได้เพราะดาวการเงินมึงเสียหายรุนแรงมากมันเป็นสภาวะดาวที่มึงอย่าปีกกล้าขาแข็งอ่ะมึงหาคนช่วยดีกว่านึกออกป่ะ และตำแหน่งท้ายเนี่ยตามตำราที่ผมเรียนมานะมันแปลว่าบุคคลที่จะเข้ามาในชีวิตเรา อ่าบุคคลที่เราจะพบเจอหรือถ้าขายของก็แปลว่ากลุ่มลูกค้า ดังนั้นเก้าแปดแปดท้ายเนี่ยมันแปลว่าคุณจะเจอคนที่ออกแนวเลขแปดอ่ะออกแนวป๋าแนวเสียแนวคนมีตังค์นึกออกป่ะแนวคนแบบเลขแปดนี่จิตใจเขาเนี่ยจะรักพวกพ้อง อ่าเขาจะอารมณ์เหมือนคนเมาเหล้านึกออกป่ะแต่ไม่ได้แปลว่ามึงใช้แล้วมึงต้องไปเจอคนในร้านเหล้านะแต่จะเจอคนที่มีสภาวะจิตแบบนั้นอ่ะคือพี่พร้อมเปย์เนาะ นึกออกป่ะแล้วมาเจอพิจิกพอดีอ่ามาเจอพิจิกพอดีแล้วแล้วด้วยมันเป็นเลขเสน่ห์ด้วยไงสองสามหกห้าเนี่ยพอเลขแปดซึ่งเป็นป๋ากระเป๋าตุงมาเจอพิจิกซึ่งมีออร่าแบบสองสามหกเป็นไง เห็นหน้าแล้วอยากปนเปื้อเธอจังเลยอะไร อ่าพิจิกก็จะเจอแบบนี้นะครับผม อ่าอารมณ์แบบเจอในทุนน่ะอ่าเจอสปอนเซอร์อะไรเงี้ย ถ้าไม่ไปคิดในเชิงชู้สาวนะก็คือเขาจะเห็นว่าเราเนี่ย อ่าถ้าเขาให้ทุนเราก้อนหนึ่งแล้วเราไปต่อยอดไปทำอะไรเนี่ยแล้วเขาเก็บเงินปันผลเนี่ย เขาไม่ต้องทำอะไรไงเขาแค่ให้เงินส่วนเราก็ลงแรงไปอย่างเงี้ยมันก็จะหาทุนหาอะไรได้ง่ายนึกออกไหมไม่ว่าคุณจะอยากทำอะไรก็ตามแต่เนี่ยมันจะเป็นผลประโยชน์ร่วมกัน เช่นเราอยากเรียนต่อเราก็จะไปเจอองค์กรที่สนับสนุนให้ได้เรียนต่อที่ประเทศญี่ปุ่นประเทศจีนอะไรก็ว่าไปแล้วเขาสนับสนุนเราเขาก็น่าจะ เขาก็น่าจะได้ เขาเรียกว่าเขาเรียกว่าได้อะไรเขาก็เขาก็จะมีคนบริจาคช่วยเหลือหรือได้อะไรบางอย่างจากการสนับสนุนเราอยู่แล้วมันเป็นองค์กรแบบช่วยเหลือให้คนได้เรียนอะไรเงี้ยสมมุตินะ อ่าหรือเราอยากจะเปิดโรงพยาบาลเราอยากจะเปิดร้านอาหาร เขาก็อยากลงทุนแต่เขารู้สึกว่าเขาบริหารไม่เป็นหน้าตามึงเหมือนคนบริหารเก่งมากเขาก็อยากให้คุณทำเขาก็ออกทุนละกันอะไรอย่างเงี้ยมันจะเจออะไรประมาณเนี้ยนึกภาพออกไหมมันลักษณะดาวไอ้ลักษณะพลังเบอร์จะเป็นประมาณนี้นะครับ ถ้าสนใจก็ติดต่อมาได้ ไลน์ ไอ ดี เอ็น ไอ ซี สามหกสามหก ที่ขึ้นไว้นี้เลยนะครับเรื่องความรักคนโสดนะครับคนโสดจะยังเริ่มต้นใหม่กับใครได้ยากเพราะดาวปุตตะที่แปลว่าการเริ่มต้นก็อยู่ภพมรณะดาวศุกร์เป็นดวงดาวแห่งความรักก็อยู่ภพอริมันเหมือนมันไม่มีอารมณ์ที่จะคิดเรื่องพวกนี้มันวุ่นวายกับหาเหวชีวิตประจำวันกูจะตายหายแล้วด้วยอะไรประมาณเนี้ยคือถ้าจะไปปิ๊งรักจริงๆก็จะไปปิ๊งปิ๊งรักทางไกลอารมณ์โยกย้าย โดนย้ายไปเป็นครูไปเป็นผอ.ไปเป็นนางพยาบาลอยู่กูอยู่กรุงเทพมึงโดนย้ายไปทำงานที่เชียงรายเงี้ย ไปทำงานบนดอยแม่ฮ่องสอนอย่างเงี้ยเออหรือไปทำงานที่ไหนอย่างเงี้ยมันไม่คุ้นถิ่นคุ้นชิน มันมันมันยังงงๆอยู่มันก็จะต้องถามทางของผู้รู้ที่อยู่ที่นั่น แล้วให้เขาช่วยเหมือนกับว่าเออเรายังใหม่กับที่นี่จังเลยอ่ะเธอ เหมือนโพสต์ เฟซบุ๊ก นะเออเรายังใหม่กับจังหวัดนี้มากเลยนะเออใครแนะนำร้านอร่อยให้เราหน่อยสิ อยากเออที่จังหวัดนี้มีร้านเหล้าเออมีมีร้านอาหารร้านไหนที่แบบว่าเด่นบ้างคะอะไรอย่างเงี้ยอารมณ์แบบเนี้ยอารมณ์เหมือนหน้าใหม่ดีกว่า อ่าหน้าใหม่เป็นยังไง หน้าหน้าใหม่ก็จะแบบว่าอ่ามันก็จะมีคนแบบว่าอืม อยากจะเสนอตัวพาเธอไปกินกุ้งเผาอย่างเงี้ย รู้สึกเออผมเดี๋ยวผมแนะนำให้นะครับเดี๋ยวผมเออผม อยู่ที่นี่มานานนะครับผมเดี๋ยวผมจะแนะนำให้ว่า ไปตีเทนนิสต้องไปตีที่ไหน เออถ้าไปดูหนังต้องไปดูที่ไหนเออพอดีจังหวัดเราไม่มีเซ็นทรัลนะครับมีแต่โรบินสันอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีคนจะคอยแนะนำให้อ่ามันก็จะเกิดมิตรภาพขึ้นนึกออกไหม เอออะไรอย่างเงี้ยสถานการณ์มันต้องเป็นสภาวะแบบว่ามึงจะต้อง มึงจะต้องน้อมตัวลงมา น้อย เล็กมากเลยอย่างเงี้ยอ่าแล้วมันจะเจอคู่ อ่า จะไม่ใช่การเจอแบบฉันมั่นใจฉันเลือกได้อะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นการเจอแบบว่ากูยังใหม่กับที่นี่มากมึงเมตตากูเถอะอะไร มันจะเจอจะเจอลักษณะนี้ก็คือเจอในภพมรณะนะครับผม อ่าประมาณนี้อันนี้คือลักษณะการเจอคู่นะมันจะเป็นการเจอประมาณนี้นะครับผมช่วงแรกๆมันอาจจะยังขลุกขลักหน่อย เอ่อไปเจอช่วงฝนตกหนักๆที่ต่างจังหวัดเอออยู่ๆก็โดน เป็นคุณหนูไฮโซต้องมีเหตุมาทำงานอยู่ไร่ข้าวโพดอย่างเงี้ย โอ้อยู่ไร่ข้าวโพดในชนบทอย่างเงี้ยโอ้ยเดี๋ยวโดนไอ้นู่นกัดยุงกัดแมงป่องกัด อะไรนู่นนี่นั่นแล้วเขาก็ต้องมาทายาหม่องคาลามายทาแผลให้อะไรอย่างเงี้ยโอ้ออกแนวละครไทยเลยเนาะ เออ ออกแนวละครไทยเลยเนาะบ้านไร่ตะวันอะไรประมาณอย่างเงี้ยเลยลักษณะประมาณนี้แล้วถึงจะไปตกลงเป็นแฟนจริงจังก็ต้องรอเดือนกรกฎาคมรอให้ดาวศุกร์ย้ายก่อนส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วเดือนนี้ดาวคู่มันเป็นอริ มันเหมือนคู่จะไม่ตามใจเราอะจู่ๆคู่มันหงุดหงิดเหมือนของมันขาด มันเหมือนมันโดนของหรือมันไม่รู้ไปโดนตัวหาอะไรมามันหงุดหงิดมันเหวี่ยงเดี๋ยวอะไรเนี่ยเงี้ยนึกออกปะ เออลักษณะมันเหมือนกับไม่ไม่ค่อยอยู่กับร่องกับรอยอ่ะเออเหมือนมันโดนของอ่ะหรือลักษณะมันกวนตีนอ่ะพูดตรงๆเออลักษณะอย่างเงี้ยมันก็เลยเหมือนกับว่าเออต้อง เป็นไปได้ก็ต่างคนต่างอยู่นะครับอย่าไปอย่าไปอะไรกันมากครับผมอ่าไปถามมันเยอะเดี๋ยวมันก็เหวี่ยงอีกอะไรอย่างเงี้ยลักษณะคู่มันจะประมาณนี้เออไม่ค่อยถูกชะตาอะไรกันเท่าไหร่ แต่ก็ต้องระวังไงพอคู่เป็นอย่างนี้ปุ๊บแล้วเสือกโดนย้ายไปอยู่ที่ไกลอีกโอ้โหจบเลยแปลว่าไงเจอคนใหม่ มีเกณฑ์คนใหม่มันก็จะดีกว่าไอ้เพราะคู่เดือนนี้มันเหมือนมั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 นไม่รู้ไปกินรังแตนอะไรมาไงแล้วเราก็ดันโดนย้ายอีก คือตัวพิจิกอะโดนย้ายไปอยู่ทางไกล แล้วคู่ก็เสือกไม่ค่อยดีกับกูด้วยโอ้โห โอ้ยเกณฑ์ชู้เกิดไม่ใช่ ลักษณะมันก็เลยเหมือนกับ จะเจอคนใหม่ ได้ง่าย ถ้าเราไม่ไม่สร้างความสัมพันธ์กับคู่ให้มันดีๆ นะครับผมมันมันต้องดูแลกันดีๆอ่ะ อ่าถ้าเขามีปัญหาอะไรมันต้องมีจิตวิทยจิตวิทยาในการพูดให้เขา บอกออกมาว่าเขาเป็นอะไร แล้วก็จะได้ปรับความเข้าใจแล้วก็จะได้ดีกัน อะไรประมาณนี้นะครับผม ส่วนหัวข้อสุดท้ายข้อควรรู้หรือข้อควรระวัง นะครับผมมีเรื่องเดียวเลย เดือนนี้ดาวเกตอยู่ภพสุภะอีกแค่เดือนกว่าๆนะ แล้วก็กรกฎาอีกไม่กี่วัน แปลว่าอะไรสองปีดาวเกตจะมาตรงนี้ที รีบไปมูไปทำบุญในหลายๆอย่างที่เป็นทางไกลอ่าโดยเฉพาะทางเหนือนี่ขึ้นเลยนะครับผมคือพิจิกที่ผ่านมาเนี่ยมันมันมีปัญหาเรื่องเงินค่อนข้างเยอะ อ่าแล้วมันต้องโยกย้ายบ้าน หมดเงินไปกับเรื่องบ้านเรื่องที่อยู่เรื่องรถเรื่องอะไรเยอะ มันก็จะไม่มีเงินไปต่างจังหวัดไปมูไปอะไรไกลๆไงโอ้มีทริปทำบุญไหว้พระเก้าวัดมูเก้าที่มันก็ไม่อยากจะ มันอยากจะไปแต่มันก็ไม่มีเงินไปหรืออะไรเงี้ยแต่อ่าถ้าดูคลิปนี้แล้วแนะนำว่าหาวิธีทำยังไงก็ได้ให้ได้ไป นะครับผม เออ ประมาณนั้นอารมณ์ถ้าไม่มีเงินก็ขอผัวก่อน <laughs> คือทำยังไงก็ได้ให้ได้ไปอ่ะอ่าชวนกิ๊กไปให้มันออกเงินอะไรเงี้ยเพราะว่าช่วงนี้มันควรมูอ่านะครับเพราะดาวเกตมันไม่ได้มาบ่อยสองปีถึงจะมาตรงนี้ทีนะครับโอเควันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่ดวงเดือนกรกฎาคมนะครับสวัสดีครับ